80 โลแล้ว อยู่เฮือนนี่ล่ะ
หน้ามึงอุ้ยอ้วนแฮงเด้อ ไปหาหมอแน่เด้อ
<laughs>
อ้วนแนว
อ้วนก้มเลย
อ้วนหน้าหน้าเว้ยจนมีไปเลย
เออ
ตาย อ้วนคักแท้
80 โล สิ 80
โอ้ย บ้านี่อ้วน
สิ 80 โลแล้ว
โอ้ ลดลงแน่เด้อ รังความดันเด้อ 100 กิโลนี่ด้วย
บ่ ข่อยเล่นกล้ามอยู่
ได้ไผล่ะ
เล่นกล้ามอยู่ เล่นกล้ามอยู่ เล่นกล้ามนี่ กล้ามใหญ่
80 กิโลแล้วว่ะ
เบิ่งกล้าม
โอ้ย บ่ได้
กินข้าวกับหยัง
หลายอยู่แนวกินแมงบ่อยากกับของเจ็ก
ของเจ็กของจี้ เจ้าคือบ่เปิดกล้องแหน่ หึ
ฮะ
เจ้าคือบ่เปิดกล้องแหน่ เจ้าสิปิดไปเฮ็ดหยัง
เอ้ย ได้ได้เนี่ย กูบ่ฮู้เปิด
บ่ ฝนตกบ่อยู่นา หึ
ฮะ
หึ ฝนตกอยู่บ่อยู่นา
บ่
เห็นไอ้โกน้อยเขาไปใส่เบ็ด ใส่มอง ใส่ด่าง คือได้หลายแท้
โอ้ ฝนตกบ่ มื้อวานก็เบิดมื้อ มื้อก่อนก็เบิดมื้อ อ่อน กินแต่น้ำมัน เปิดคิดไปคิดมา เห็นลูกน้อย แม่ก็มาแต่อันหน้าหลาไปเอามันกกมองกกอันนั้น
มันใหญ่
น้ำท่วมทีบอยู่
บ่ ต้นมะม่วงมันใหญ่อยู่บ่แม่
มันก็ถอดยอดอยู่ดอก มันก็บ่ทันใหญ่ปานใดแล้ว บ่ทันได้ครบปีอยู่เนาะ มันก็ถอดยอดออก
เออ
น้ำมันท่วม
บ่
น้ำก็ท่วมดอก น้ำมันเต็มอยู่ น้ำกกเปล่ากกกล้วยก็แก่ เครือหนึ่งแก่แล้วล่ะ คือสาวหมี
พอได้เอาไปกินแล้วบ่
เออ
อ๋อ เอาไป
มัน มือวุ่น
เอา
ตา
ถ่ายรูปมาเบิ่งแหน่เด้อ ให้โกน้อยถ่ายมาให้แหน่
เออ
ถ่ายรูปมาเบิ่งแหน่ และเห็นข้าวไอ้โองาม
แม่ไป ข้าวงามอยู่ ข้าวงามค่ะ
ข้าวงามอยู่
ทั้งปลูกทั้ง แต่ว่าดอกของมัน มันบ่งามปานใด สองงานทั้งกัน
ต่างมัน กาแฟบ่ตายตัวเนาะ
บ่ กาแฟบ่ตายนะ ลมบ่ไหว บ่บิ
นี่ก็มัน
นั่นนะ
ต้นมันเซ่บ่
บ่ตายดอก บ่ตายมันโต บ่ตายดอก บ่ตายเพราะโต ตายนี่ ถอดยอดตัว
ปีหน้าก็ใหญ่แล้ว
ไปหันแรง ใช่
เจ้าอยู่ไสนี่
น้ำเต็ม ฮะ
เจ้าอยู่ไสนี่
อยู่เฮือน มาแต่นาว่าหั่น
บ่ บ่
เออ น้ำเต็มสาใหญ่หั่นเต็ม
เออ
ไหลโลดโลดโลดออกเลยจากอันนา
โอ้ ปีหน้าคือ
โอ้ จากอัน
ปีหน้าค่อยขุด ปีหน้าค่อยขุด ปีนี้คือสิขุดบ่ได้แล้ว
เออ ประกันสังคมอัน ธ.ก.ส. ของแม่น่ะ โทรถามเขาบ่ล่ะ
มันบ่ทันฮอดเวลาเลยล่ะ บ่ทันได้ฮอด
เดือนใดคะน่ะ
ประมาณกุมภา มีนา เมษา มันค่อยจ่าย ไปจ่าย
แม่นบ่ ธ.ก.ส. ก็คือจั่งมกรามันก็ผ่านมาแล้ว
แม่น ข้อยจ่ายไปแล้วตั๋ว ข้อยจ่ายไปแล้ว บักป๊อบเพิ่นเฮ็ดประกันให้เจ้า
จ่ายไว้เด้อ
บักป๊อบเพิ่นเฮ็ดประกันหยังไว้ของข้อย ประกันชีวิตหยังเพิ่นไว้ให้เจ้าอยู่
บักป๊อบมันประกัน มันบ่ดอกแม่ว่า
ฮะ
เพราะมันเฮ็ดให้แม่มันแพงโพดดอก
พัน มันจ่ายเป็นพัน
ปีละเอาเด้อ
เออ อย่าซ่างมัน มันอยากเฮ็ดก็ซ่างมัน
เออ เท่านี้ละ
เออ เออ
ไปซักผ้าก่อน
เออ เดี๋ยวโทรไปเล่นนำใหม่ แค่นี้ละ บ๊ายบาย